สวัสดีค่ะ พบกับปอนนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Purple in Sky นะคะ วันนี้เป็น อี พี ที่ เก้า แล้วนะคะ อี พี ที่ เก้า ของเรานะคะ จะมาพูดถึงประกันเติมไมล์ค่ะ แต่เป็นฉบับอัปเดตกันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยพูดรายละเอียดเกี่ยวกับประกันเติมไมล์นะคะ ไว้ที่ อี พี สอง อันนี้นะคะ เข้าไปดูกันได้นะคะ แล้วก็ส่วนวันนี้ อี พี ที่ เก้า นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าประกันเติมไมล์ตรงเนี้ยมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมตามไปดูกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทวนรายละเอียดเกี่ยวกับประกันเติมไมล์ตัวนี้ก่อนนะคะ ประกันเติมไมล์นะคะ เป็นประกันชั้นหนึ่ง แล้วก็เหมาะกับคนที่ขับรถน้อย รถจอดอยู่บ้านนานๆ หรือว่าขับไปที่ไหนสั้นๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ความคุ้มครองจะคุ้มครองเหมือนประกันชั้นหนึ่งทุกอย่างเลย มีคู่กรณีไม่มีคู่กรณีเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดก็คุ้มครองนะคะ ไม่ต้องมีค่าดีดักหรือค่าเสียหายส่วนแรกด้วยนะคะ แล้วก็จุดเด่นของตัวนี้นะคะสำหรับการซื้อประกันเติมไมล์จะเป็นในการเลือกระยะทางในการคุ้มครองอยู่ที่ ห้าพัน กิโลหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ โดยที่ความคุ้มครองตัวนี้นะคะ จะอยู่ถึง หนึ่ง ปีเลย แต่เอ๊ะแบบนี้มันจะหมดความคุ้มครองเมื่อไหร่นะคะ เนื่องจากว่าเป็นประกันสำหรับคนขับรถน้อย ตัวนี้จะหมดความคุ้มครองเมื่อครบระยะเวลา หนึ่ง ปี หรือว่าใช้ระยะทางครบนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนก็จะหมดความคุ้มครองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าภายใน หนึ่ง ปีเราใช้ระยะทางที่เราซื้อเนี่ยไม่ครบ เช่น ซื้อไว้ที่ ห้าพัน กิโลเมตร แต่ใช้ไปแค่ สี่พัน กิโลเมตร ระยะ หนึ่งพัน กิโลเมตรที่เหลือนะคะ จะไปทบให้ปีหน้าที่เราจะซื้อประกันเติมไมล์เพิ่มอีกค่ะ แล้วก็อัปเดตเพิ่มเติมสำหรับประกันเติมไมล์นะคะ หลายๆคนเนี่ยสงสัยกันมากๆว่า ถ้าสมมุติว่าภายใน หนึ่ง ปีนะคะ เราซื้อประกันที่ระยะทาง ห้าพัน กิโลเมตร แต่เราใช้ครบก่อนที่จะถึง หนึ่ง ปีนะคะ ตรงนี้จะทำอย่างไร ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ทางทิพยประกันภัยนะคะ ออกแพ็กเกจเสริมมาให้สำหรับคนที่ซื้อประกันเติมไมล์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ระยะทางครบก่อนที่จะครบถึงกำหนด หนึ่ง ปีนะคะ เราสามารถซื้อไมล์เพิ่มได้ที่ หนึ่งพัน กิโลเมตร สองพัน กิโลเมตร สามพัน กิโลเมตร หรือว่า สี่พัน กิโลเมตรก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ขับรถได้สบายหายห่วงแล้วนะคะ ว่าถ้าเกิดไมล์ใกล้หมดจะทำยังไงไม่ต้องห่วงนะคะ สามารถซื้อไมล์เพิ่มได้เลย และอีกหนึ่งคำถามยอดฮิตนะคะ ถ้าปีนี้ตัดสินใจทำประกันเติมไมล์แล้ว ปีถัดไปนะคะ อยากจะกลับไปทำประกันชั้นหนึ่งปกติแบบไม่จำกัดระยะทางเนี่ยสามารถทำได้ไหม คำตอบก็คือสามารถทำได้ค่ะ เราจะสามารถทำเอ่อเป็นประกันชั้นหนึ่งธรรมดาหรือว่าเป็นประกันชั้นหนึ่งเติมไมล์ต่อเนื่องก็ได้ค่ะ หรือจะทำสลับกันก็ได้ ตรงนี้ไม่ติดปัญหาเลยเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ชมอยู่นะคะ สนใจประกันชั้นหนึ่งเติมไมล์นะคะ หรือว่าต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกันตัวนี้นะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดของ Purple INS นะคะ หรือว่าจะเป็น Facebook ของ Purple INS ก็ได้ หรือถ้าใครไม่สะดวกช่องทางออนไลน์ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ที่เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า เก้า สอง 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 นะคะ วันนี้ก่อนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Purple INS Channel ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
Purple INS.